ต้อนรับเข้าสู่ HomeVisit ค่ะ วันนี้พาคุณมาดูทางเลือกใหม่ในการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยนะ เป็น Product ที่เรียกว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียว อ้าว นี่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยหาแทบไม่มีนะคะ แต่วันนี้โครงการแบรนด์เนมด้วย เขามีมานำเสนอเซนโทรรังสิตคลอง 4 วงแหวนค่ะ นี่เป็นโครงการแรกของ AP Thailand ด้วยนะ ที่มี product บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนำเสนอพร้อมกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้น อยู่ในโครงการเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าคนสนใจค่ะ ขายดีขายหมดจบไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเฟส 2 ค่ะ โครงการก็เลยเน้นทำตลาดบ้านเดี่ยวชั้นเดียวโดยเฉพาะเลย ซึ่งมันตอบโจทย์นะ เพราะว่า Product ประเภทนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการบ้านหลังใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าคอนโด อยู่สบายกว่าทาวน์โฮม มีบริเวณบ้านเหมือนกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นทั่วไป แต่ราคาจับต้องง่ายกว่า พร้อมที่จะเห็นหรือยังคะ เชิญด้านในค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเซนโทรรังสิตคลอง 4 วงแหวนค่ะ หลังนี้ชื่อว่ามิโดนะ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านเดี่ยว เพราะฉะนั้นที่ดินเนี่ยจะเทียบเท่ากับบ้าน 2 ชั้นเลย ก็คือเริ่มต้นประมาณ 52 ตารางวาขึ้นไป เห็นไหม แล้วก็ฟังก์ชันในบ้าน 125 ตารางเมตร คุณได้ 3 ห้องนอน คุณได้ 2 ห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่น แล้วก็มีที่จอดรถ 2 คัน การวางพื้นที่ที่จอดรถก็น่าสนใจค่ะ เพราะว่าจะอยู่บริเวณนี้ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ เนี่ยขับรถเข้ามาจอดปุ๊บ มีระยะห่างจากรั้วบ้านจากถนนของโครงการ เวลาคุณพักผ่อน คุณได้ความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากขึ้น เดี๋ยวมาดูทางนี้ ด้านนี้เหมือนกัน นี่ อันนี้ข้ามไปก่อนค่ะ นี่ ด้านนี้ก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง เห็นไหมคะ ระยะเขาถอยร่นเข้าไปทำให้มีระยะห่างจากถนนในโครงการมากขึ้น บริเวณนี้จะเป็นรั้วบ้านนะคะ ซึ่งคุณสามารถปลูกต้นไม้ให้ชิดกับรั้วให้เป็นบางตาที่มิดชิดได้อีกชั้นหนึ่ง ทางเข้าหน้าบ้านนี่จะวางไว้ตรงโซนกลางนะคะ เทอเรสที่ให้เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะ ประตูเข้าบ้านกระจกเขียวตัดแสงค่ะ บานสไลด์เปิดแบบนี้ เชิญชมด้านในค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเซนโทรรังสิตคลอง 4 วงแหวนนะคะ มีพื้นที่ซ้ายขวาที่เป็นห้องนอน ซึ่งโซนกลางตรงนี้เนี่ยเขาให้พื้นที่ใหญ่เลยนะ คุณดูความกว้างแล้วก็ความลึกสิ นี่คือ common area ค่ะ ที่โปร่งสบายมากๆ เพราะว่าหน้าต่างประตูเป็นกระจกเขียวตัดแสงรวมถึง ความสูงของ ceiling ด้วยทำให้อยู่สบาย แล้วตรงนี้คุณสามารถจัดอันนี้บ้านตัวอย่างก็ทำให้ดูเป็นไอเดียนะ โซนด้านหน้าเป็น living แล้วก็ใช้รับแขกไปในตัว คุณดูความใหญ่ของชุดรับแขกที่เขาเตรียมไว้ให้ อันนี้โซฟารูปตัว L ค่ะ ด้านนี้ built-in ชั้นวางทีวี ระยะห่างเนี่ยสามารถดูทีวีจอใหญ่ได้แบบสบายตาเลยทีเดียวแหละ ด้านในเป็นพื้นที่ dining โต๊ะอาหารค่ะ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเลือกใช้เนี่ยต้องบอกว่าเข้ากับชีวิตจริงนะ เพราะว่าก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว เขามองว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยจะเป็นคนรุ่นใหม่ คนที่เพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้น โต๊ะอาหารเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบเป็นทางการอะไรมากมาย แต่ว่ามันมีความสบายแล้วก็ดู cozy อบอุ่นจริงๆ ทีนี้มาดู Master Bedroom ค่ะ อันนี้จะแยกส่วนฝั่งนี้มีเฉพาะห้อง Master Bedroom โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ Layout ของห้องนี้เนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกับห้องพักในโรงแรม เปิดประตูเข้ามาโซนแรกจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ เห็นไหมคะ ใช้งานได้สะดวกมากแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวแหละ โซนแห้งแล้วก็โซน shower อยู่ด้านใน รวมถึงชอบตรงที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ แล้วก็ตรงข้ามกันค่ะกับห้องน้ำก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าที่คุณสามารถ built-in ได้สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วส่วนโซนด้านในเตียงนอน king size เลยนะ โต๊ะข้างวางได้2ข้าง แล้วพื้นที่ด้านนี้ยังเหลือค่ะ คุณดูสามารถมี daybed นั่งเล่นส่วนตัวได้อีกจุดหนึ่งด้วย หน้าต่างด้านข้างด้านหลังเนี่ยทำให้ห้องนี้โปร่งรวมถึง ceiling ด้วย อย่าลืม บ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนี่ยเขาให้ ceiling ที่สูงทำให้ทุกห้องเนี่ยน่าอยู่แล้วก็น่าสบายด้วย มาเหลืออีก2ห้องนอนค่ะ ด้านนี้ ข้ามฝั่งมาอีกปีกนึงค่ะ ด้านนี้จะเป็น2ห้องนอน 1 2 แล้วก็ห้องน้ำส่วนกลางที่อยู่ตรงกลางจริงๆ เห็นไหมใช้งานสะดวกทั้ง2ห้องเลย มาดูห้องนอนที่2 อยู่โซนหน้าบ้าน เป็นอีกหนึ่งห้องที่สวยน่าอยู่ นี่คือห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าที่บอกว่าเขาจะหลุบเข้ามานิดนึงเพื่อให้ระยะห่างจากรั้วเนี่ยมีมากขึ้น แล้วก็สามารถปลูกต้นไม้บังตาได้ ห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่อยู่สบายมากๆ ไหนๆก็มาแล้วค่ะ เซนโทรรังสิตคลอง 4 วงแหวนเขามีบ้านเดี่ยวชั้นเดียวให้เลือก 2 แบบนะ มีโดเราเห็นไปแล้ว อันเนี้ยพามาดูแวบๆอีกหลังหนึ่งชื่อว่าโซเลยค่ะ อันนี้ก็คือ 115 ตารางเมตรนะคะ คุณได้ 2 ห้องนอน คุณได้ 2 ห้องน้ำ คุณมีห้องครัว มี dining มี living มี 2 ที่จอดรถ แล้วก็รวมถึงที่ดินด้วย เหมือนบ้านเดี่ยวทั่วไปค่ะ เริ่มต้นที่ประมาณ 50 กว่าตารางวาขึ้นไป เห็นไหม มีหลากหลายรูปแบบ อันนี้คุณต้องมาเลือกดูเองนะ ว่าคุณชอบแบบไหน แบบไหนที่จะตอบสนองชีวิตการอยู่อาศัยของคุณได้ดีกว่ากัน ต้องเข้ามาดูของจริงด้วยตัวของคุณเองค่ะ การเดินทางเข้ามาดูบ้านจริงในโครงการก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ รังสิตคลอง 4 คุณสามารถเข้าออกได้ทั้งด้านของรังสิตนครนายกนะ หรือว่ามาจากฝั่งของถนนคลองหลวงก็ได้ แล้วก็จริงๆแล้วที่ดินโครงการนี้เป็นแนวลึกค่ะ ตอนนี้เข้าทางด้านของรังสิตคลอง 4 นะคะ อนาคตโครงการพัฒนาเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะทะลุไปถึงฝั่งรังสิตคลอง 3 เลยนะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเข้าออกได้ 2 ด้าน การที่จะเดินทางเชื่อมโยงกับพื้นที่อื่นๆ เข้าไปในพื้นที่ศูนย์กลางเมืองเนี่ยเลือกได้เลย หรือว่าใกล้ๆตรงนี้ค่ะ สักคลอง 5 คลอง 6 เนี่ยวงแหวนกาญจนาภิเษกอันนี้เชื่อมต่อเข้ากับทางด่วนรามอินทราได้ด้วย เห็นไหมการเดินทางเนี่ยสะดวกสบาย รวมถึงในพื้นที่ของคลอง 4 เอง คุณเอ๋ยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเพียบเลยทีเดียวแหละ โรงเรียนชื่อดังนะคะเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านไม่กี่ร้อยเมตร สะดวกสบายมาก มีตลาดขนาดใหญ่ มีร้านค้า มีร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ คาเฟ่สวยๆก็มี เนี่ยชีวิตประจำวันคุณไม่ต้องออกไปไหนไกลเลย แล้วก็ในโครงการขึ้นชื่อว่า AP Thailand พื้นที่ส่วนกลางสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วค่ะ การรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากเลยนะรปภ.กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง คลับเฮาส์ขนาดใหญ่สระว่ายน้ำระบบเกลือฟิตเนส ห้องเล่นของเด็กๆ รวมถึงในเฟส 2 เนี่ยสวนสาธารณะขนาดใหญ่ โอ้โห เลือกใช้งานเลือกกิจกรรมที่คุณชอบได้อย่างสบายเลยทีเดียว แล้วต้องบอกนะคะว่าในเฟส 2 ที่เปิดขายใหม่เนี่ยมีบ้านเดี่ยวชั้นเดียวให้เลือกนะ 2 แบบโซเลยแล้วก็มีโด แล้วก็ยังมีบ้านเดี่ยว 2 ชั้นด้วย โอ้โห คุณต้องเข้ามาดูเองค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเลือกไม่ถูกว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์เหมาะกับ budget ในกระเป๋ามากกว่ากัน เข้ามาดูได้เลยค่ะ ที่นี่เซ็นโทรรังสิตคลอง 4 วงแหวน ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ